ข้อความเล็กๆครับที่เขียนบนกระดาษนะครับว่าเราจะสู้ไปด้วยกันครับกับหนุ่มที่จะกลับไปเซอร์ไพรส์แฟนที่ต่างจังหวัดครับแต่เกิดอุบัติเหตุครับ กับคลิปล่าสุดครับที่ mass มากๆนะครับที่มีพี่กู้ภัยนะครับได้ถ่ายวิดีโอนะครับขณะที่กำลังนับเงินอยู่บนพื้นครับทราบสาเหตุนะครับเป็นหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่กะว่าจะไปเซอร์ไพรส์แฟนครับที่ต่างจังหวัดจังหวัดปราจีนบุรีครับหลังจากนั้นนะครับได้เกิดอุบัติเหตุครับพี่กู้ภัยครับได้เห็นเงินจำนวนหนึ่งครับแล้วเห็นข้อความเล็กๆครับที่เขียนว่าเราจะสู้ไปด้วยกันครับจุ๊บๆเป็นข้อความที่ซึ้ง และมีความหมายมากๆครับนี่เป็นข้อความสุดท้ายนะครับกับแฟนหนุ่มคนหนึ่งนะที่พยายามที่จะกลับไปเซอร์ไพรส์แฟนนะครับที่ต่างจังหวัดนะครับแต่ว่ากลับมาประสบอุบัติเหตุซะก่อนนะครับเงินจำนวนนั้นนะครับพี่กู้ภัยก็ได้บอกว่าเดี๋ยวจะส่งคืนให้ตำรวจที่ดูแลคดีนี้นะครับครบจำนวนไม่ต้องห่วงนะครับแต่ว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วผมบอกเลยว่าโคตรเศร้ามากๆนะครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดยังไงบ้างนะครับฝากคอมเมนต์และก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยครับ